คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะกรณีเหตุระเบิดพลุระเบิดที่มูโนะจังหวัดนราธิวาสเนี่ยค่ะนำไปสู่การเปิดประเด็นให้ตรวจสอบส่วยมูโนะล่าสุดทางผบ.ตร.บอกขอเวลาตรวจสอบข้อร้องเรียนก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะตั้งคณะทำงานตามที่มีการร้องขอหรือไม่ส่วนสาเหตุเนี่ยเกิดจากความประมาทใครเกี่ยวข้องในสั่งเอาผิดหมดเลยนะคะขณะที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เนี่ยออกมาระบุค่ะว่ามีกลุ่มคนในบางหน่วยงานที่เกี่ยวกับการทุจริตถึง5หน่วยงานค่ะ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ยื่นหนังสือขอให้มีการตั้งคณะทำงานสืบสวนสอบสวนส่วยมูโนะในจังหวัดนราธิวาสพร้อมเปิดเผยข้อมูลค่ะว่ามีกลุ่มคนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต5หน่วยงานคือกรมศุลกากรแหลมฉบังทหารพรานประจำชุดมูโนะเจ้าหน้าที่กอรมนและกองทัพภาคที่4ค่ะ นายอัจฉริยะตั้งข้อสังเกตว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่ใช้กฎหมายพิเศษทั้งพรกฉุกเฉินและพรบความมั่นคงการนำพลุดอกไม้ไฟเข้ามาในพื้นที่จำนวนมากต้องขออนุญาตแม่ทัพภาคที่4และจะต้องผ่านด่านการขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษจากกอรมน ถ้าไม่มีการจ่ายส่วยให้เจ้าหน้าที่รถที่ขนพลุก็ไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ได้อยู่แล้วนอกจากนี้ยังมีการลักลอบส่งพลุดอกไม้ไฟไปยังมาเลเซียก็ต้องผ่านด่านทหารพรานตรงจุดมูโนะที่มีการเก็บส่วยเช่นกันรวมทั้งฝ่ายปกครองและการนำเข้ามาของผู้ค้ารายใหญ่จากท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีก็เชื่อได้ว่าต้องมีการสำแดงเท็จเอกสารนำเข้าพลุและดอกไม้ไฟในการนำเข้ามาจากจีนค่ะ
การที่จะมีพลุเข้ามาได้เนี่ยนะครับในพื้นที่ของมูโนะเนี่ย จะต้องขออนุญาตจากผอ.กรมน นะครับซึ่งต้องออกใบอนุญาตในการ ขนย้าย นะครับขนย้ายพวกพลุปรากฏว่ามีการใช้หนังสือเวียน คือเอาง่ายๆขออนุญาตมาครั้งหนึ่งแต่เวียนตลอดชีพ ก็คือเอาใบนั้นแหละมาถ่ายเอกสารกันอาสานกันแล้วก็ ให้ เอามาโชว์5หน่วยงาน นะ คือไม่ได้ขอครั้งต่อครั้ง ซึ่งเป็นการทุจริตต่อหน้าที่เหมือนกัน อันนี้ผอ.กรมนนะครับ ของกองทัพภาค 4ก็ต้องตอบคำถามสังคมว่าเหตุใดถึงมีหนังสือเวียนไปที่หน่วยงานราชการต่างๆได้นะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยค่ะว่าได้สั่งการไปยังตำรวจภูธรภาค 9 ให้ตรวจสอบเรื่องการทุจริตแล้วส่วนทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่นายอัจฉริยะร้องขอให้เป็นหัวหน้าชุดลงพื้นที่มาตรวจสอบเนี่ยก็คาดว่าน่าจะอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานและข้อเท็จจริงต่างๆซึ่งผบ.ตร.ย้ำนะคะว่าเรื่องนี้ต้องตรวจสอบให้กระจ่างว่าเกี่ยวข้องกับการทุจริตหรือมีส่วยจริงหรือไม่ค่ะ
เราสั่งการไปแล้วที่ภาค 9ไปแล้วให้ตรวจสอบเรื่องทุจริตแต่ว่าเห็นท่านรองสุเชษฐ์ก็ไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคงจะรวบรวมเป็นเรื่องเดียวกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพิจารณามอบหมายนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เราก็จะให้ เป็นเรื่องความกระจ่างว่ามีเกี่ยวข้องเรื่องส่วยยังไงจริงหรือไม่ยังไงคงก็ได้มีการชี้แจงให้ประชาชนได้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ
มีข้อมูลพบค่ะว่าพลุและดอกไม้ไฟส่วนใหญ่ที่นำมาขายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมาจาก2โรงงานหลักนะคะที่เปิดเป็นบริษัทถูกต้องถ้ามีการย้ายมายัง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยบริษัทก็ต้องไปขออนุญาตจากกอรมนก่อนทุกครั้งเพื่อป้องกันการนำมาใช้ผิดวัตถุประสงค์ค่ะ
คือจากการตรวจสอบหลักฐานพบว่าบริษัทที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่มีทั้งหมด 6 บริษัทด้วยกัน แล้วก็มาส่งกระจายทั้ง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยทั้งหมด 30 บริษัท นะครับทั้งหมด 30 บริษัท ซึ่งแต่ละบริษัทเนี่ย แต่ละร้านค้าย่อยนะครับอาจจะมีการสั่งซื้อมาจากหลาย ๆ บริษัทก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วปริมาณที่ได้มีการขออนุญาต นำเข้ามาแต่ละครั้งคือปริมาณไม่เยอะ เช่นอย่างล่าสุดอย่างร้านที่เกิดเหตุนะครับ ล่าสุดที่ได้มีการขออนุญาตเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมปี 65ถ้าผมจำยอดไม่ผิดก็น่าจะมีประทัดประมาณสัก 5 ลัง มีดอกไม้เพลิงสัก ไม่เยอะครับ มีปริมาณไม่เยอะ แต่ว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็คงต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนรับผิดชอบในการทำการตรวจสอบ รวมทั้งในเรื่องของการตรวจสอบความถูกต้องในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆ ที่จะดำเนินการต่อผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไปครับ
ส่วนชาวบ้านในตำบลมูโนะเนี่ยออกมาเปิดโปงนะคะว่ามีขบวนการเรียกเก็บสวยหรือเรียกว่าสวยมูโนะจากสิ่งผิดกฎหมายคนที่เรียกเก็บเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานค่ะมีทั้งตำรวจฝ่ายปกครองและทหารขณะนี้หน่วยงานที่ถูกพาดพิงเนี่ยก็สั่งให้ต้นสังกัดได้ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้แล้วนะคะโดยเฉพาะหน่วยงานตำรวจเนี่ยมีการสั่งย้ายตำรวจสภ.มูโนะไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสแล้ว4นายล่าสุดก็สั่งย้ายจ่าสิบตำรวจมหามัดฟาโรตันยีนายูผู้บังคับการหมู่งานจราจรสภ.มูโนะหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าจ่าฟาโรก็มีการสั่งย้ายเพิ่มอีกนายหนึ่งด้วยเพราะถูกระบุว่าจ่าคนนี้เป็นคนเก็บสวยจากนักธุรกิจสีเทาในพื้นที่ตลาดมูโนะแล้วนำสวยที่ได้ไปให้ผู้บังคับบัญชาขณะเดียวกันวันนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีกำหนดการเตรียมลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อไปตรวจเยี่ยมศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ณที่เกิดเหตุตำบลบ้านมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสค่ะ
ครับเดี๋ยวคงต้องมาติดตามกันต่อนะครับ เพราะว่าก็มีข้อมูลจากหน่วยงานความมั่นคงออกมาเหมือนกันนะครับ ว่านอกจากโกดังที่เกิดเหตุระเบิดไปแล้วเนี่ยนะครับเขาไปมีข้อมูลว่ามันมีโกดังที่มีขนาดใหญ่กว่าด้วยนะครับ เก็บพลุเนี่ยอยู่ที่เทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะครับและยังมีโกดังเก็บพลุอยู่ที่ตำบลบูตาเกะอำเภอแว้งแล้วก็ที่อำเภอตากใบด้วย ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าทั้ง 3 จุดนี้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วหรือไม่นะครับ